อร่อยมากคือเราชอบ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่channel Nutcheewa วันนี้เราก็จะมารีวิวอาหารอินเดียในเซเว่นกัน ในเซเว่นมีอาหารอินเดียด้วย ในเซเว่นมีอาหารอินเดียด้วยเหรอ คือเพื่อนๆหลายคนก็คงยังไม่รู้ใช่ไหมคือเฮ้ยมันมีมาสักพักแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปตามล่ากัน เราก็ไม่รู้นะว่าแบบ มันจะมีในเซเว่นสาขาที่เรา กำลังจะไปหรือเปล่า เพราะว่าอาหารอินเดียกล่องเนี้ยคือ เขาบอกว่าเป็นสินค้าหายากในเซเว่น เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ายังมีเหลือให้เราเลือกซื้อหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Nutcheewa ด้วยนะ แล้วก็มารับชมกันดีกว่าว่านัทอะจะเจออาหารอินเดียในเซเว่นหรือเปล่า มันอยู่ไหนวะ นี่เราก็เจอแล้วอาหารอินเดีย คืออาหารอินเดียกล่องลักษณะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมกล่องละประมาณ69 บาท นอกจากนี้ก็มีเมนูอื่นๆอีก สปาเกตตี้ซอสเขียวหวาน หมูครีมซอสและมักกะโรนี ข้าวไรซ์เบอร์รี่และแกงป่า สำหรับวันนี้นัทก็จะซื้อไก่ทิกก้า มาซาล่าและข้าว หุงขมิ้น อันนี้อาหารอินเดียเว้ย ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อแล้วไปลองรีวิวกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง ส่วนอันเนี้ยก็คือของแถมสำหรับวันนี้ของนัท <laughs> อยากกินนะอยากกินเส้น เราไปดูอย่างอื่นดีกว่าว่ามีอะไรน่ากินบ้าง สำหรับวันนี้ก็ได้ทั้งหมดเท่านี้ ก็เดี๋ยวนัทจะให้เขาเวฟให้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่บ้านว่ารสชาติจะเป็นยังไง ทุกคนตอนนี้เราก็มาแล้วอาหารอินเดียกับของแถมสปาเกตตี้ แล้วก็มี ของหวานจ้า เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกัน ตอนนี้ร้อนมาก แต่รสชาติอะค่อนข้างหอมมันเหมือนแบบมันมีรสชาติของความเป็นแบบไม่ใช่รสชาติดิ มันมีกลิ่นแบบ เนี่ยคือเครื่องเทศแบบเหมือนอินเดีย คิดว่าใช่นะ เดี๋ยวไปลองรีวิวกัน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องกินอาหารอินเดียกันรสชาติจะเป็นยังไงนั้น มาเริ่มกันดีกว่า อันนี้ก็คือมาเป็น กล่องแบบนี้ร้อนๆ ก็คือเป็นเมนูไก่ทิกก้ามาซาล่าและข้าวหุงขมิ้น ไก่ทิกก้าก็จะเป็นไก่แดง ส่วนมาซาล่าก็จะเป็นเครื่องปรุงผสมกันหลาย ๆ อย่างนิยมนำมาปรุงทำอาหารอินเดีย โดยมาซาล่าก็คือเครื่องเทศหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นกระวาน กานพลูขมิ้นยี่หร่าหญ้าฝรั่งอบเชยพริกและเม็ดพริกไทย อันนี้ก็จะเป็นแค่ตัวอย่างนะ ว่าแบบเอ้ยเครื่องเทศของมาซาลามีอะไรบ้าง ทางนี้ก็แตกต่างกันไปตามแต่ละร้านแต่ละ เชฟที่จะทำ เรามาลองกินอาหารของเชฟดีปังเคอร์
Wow.
เฮ้ย คือหอม เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันรสชาติจะเป็นยังไง คือเนี่ยก็เป็นครั้งแรกของนัทเลยนะที่จะกินอาหารอินเดีย คือไม่เคยกินอาหารอินเดียไง ไม่กล้าที่จะเข้าไปในร้านเพราะว่าไม่รู้จะสั่งอะไร แล้วก็แบบเอ้ยมันจะอร่อยหรือเปล่า แล้วมันจะแบบ เฮ้ยถ้ากินเหลือทำไง เรามาเริ่มต้นกินอาหารอินเดียกันที่เซเว่นดีกว่า มันก็จะเป็นเมนูง่ายๆ 69 บาท
Wow.
เครื่องเทศอ่ะ มันคือแบบ กึ่งแบบ คล้ายๆอะไรอะผสมแกงมัสมั่น <laughs> ไม่รู้ไม่เคยกินอาหารอินเดีย แต่ว่ามันก็โอเคนะ อร่อยอยู่ ข้าวเนี่ย มาเป็นข้าวหมกไก่เลยจ้า ก็คือข้าวขมิ้น เฮ้ยเราชอบนะ คือ อันเนี้ยมันจะออกแนวแบบเปรี้ยวๆนิดๆอ่ะ มีเครื่องเทศผสมแล้วมันค่อนข้าง แบบเอ็นไปทางด้านเปรี้ยวใช่ไหมแต่พอกินกับข้าวข้าวมันหอม มันหอมแบบโดดขึ้นมาของกลิ่นขมิ้นอ่ะ พอกินผสมกันอ่ะ มันช่วยข้าวมันช่วยดึงให้อี ไก่ทิกก้าแบบอ่อนลงอ่ะ แล้วแบบผสมกันมันก็อร่อย อร่อยมากคือเราชอบ <laughs> เชฟดีปังเคอร์โคสล่า สุดยอดเชฟอาหารอินเดีย คือตอนแรกทริปเนี้ยเราตั้งใจที่จะรีวิวอาหารอินเดียใช่ไหมเราก็ไปซื้อปรากฏว่าตาเราเหลือกไปเห็นสปาเกตตี้อกไก่ สปาเกตตี้เขียวหวานอกไก่ก็น่ากินเหมือนกัน รังสรรค์โดยเชฟนิกภวะไพบูลย์ อกไก่เขาก็ดูแบบขาวดีนะ คือเราอยากลองว่าแบบเมนูเนี้ยอกไก่มันจะเป็นยังไง คือบางทีอกไก่มันจะแบบค่อนข้างที่จะมีเนื้อหนา แล้วมันเคี้ยวยากใช่ไหมมันจะแบบค่อนข้างแบบ คลีน แต่ที่เนี่ยมันค่อนข้างดุบๆดีนะ เหมือนแบบมันไม่ได้แข็งทีเดียว คือมันเคี้ยวแล้วมันก็ มันแบบเคี้ยวง่าย เนี่ยทุกคน คือเห็นเส้นมันปะรอบเส้นอ่ะมันเหมือนมันมีแบบพริกแกงอ่ะติดอยู่ มันเลยทำให้เราแบบได้รับรู้ถึงแบบเขียวหวาน อย่างเต็มที่เลย โดยเมนูทั้งสองกล่องที่เราซื้อมาในวันเนี้ยก็คือราคากล่องละ 69 บาทเหมือนกันเลย วันนี้นะจะมาขอสรุปสำหรับประสบการณ์กินอาหารอินเดียครั้งแรก คือขอสรุปเลยว่าแบบอาหารอินเดียเอ้ยอร่อยว่ะ เหมือนครั้งนี้ก็เป็นการเปิดประสบการณ์การกินอาหารอินเดียของนัทครั้งแรก ซึ่งก็รู้สึกว่าแบบเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ ทุกคนอยากจะเริ่มต้นการกินอาหารอินเดียที่ 7-Eleven เลยจ้า คือมันกินง่าย มันไม่ได้กินยาก มันไม่ได้แบบมีรสชาติฉุนหรืออะไร คือพอมันผสมกันอะ มันทำให้เรารู้ว่าแบบอาหารอินเดียมันก็อร่อยเหมือนกัน คราวนี้ถ้าครั้งหน้าหรือเราอยากลองแบบลองเมนูที่มันนอกเหนือจากอันเนี้ยนัทคิดว่านัทก็พอมีความพร้อมมีความมั่นใจระดับหนึ่งในการที่จะเข้าไปในร้านอาหารอินเดียแล้วแบบเพื่อจะลองสั่งเมนูอื่นของอาหารอินเดียดู โดยในตอนนี้เซเว่นก็ได้มีการนำแบรนด์อาหารใหม่เข้ามาภายใต้แบรนด์ Chef Care Eat Well Do Good อันนี้คือแบรนด์หรือเปล่า เนี่ย ซึ่งณตอนนี้มีทั้งหมด 4 เมนู 2 อาหารไทย 1 อาหารอิตาเลียน และ 1 อาหารอินเดีย รสชาติดีอยู่นะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด like กด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะ แล้วก็รอติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของนัทกันมารอดูกันว่านัทจะเอาอะไรมา present อีก